สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ ที่ช่องน้องนุ้ย Channel จ้า และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น Bubble Red นะคะเพื่อน Bubble Red นะคะ ใบเขานะคะ ใบสวยใบงามค่ะ สีสันสดใสนะคะเพื่อนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาบอกวิธีนะคะ แล้วก็เคล็ดลับในการบำรุงนะคะ บอนสีให้งามข้ามคืนนะคะ เพื่อนอย่างกระถางนี้นะ ก็จะเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะ ใบสวยใบงามนะคะ เพื่อนใบสวยใบงามมากๆเลยค่ะ นุ้ยจะมาบอกวิธีนะคะในการบำรุงนะคะ ให้กับต้นบอนสีของเรานะ ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ได้ทุกประเภทเลยค่ะ จะเป็นวิธีแบบไหนนะคะ จะเป็นเทคนิคแบบไหนนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยนะจ๊ะ เรามาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นบอนสีผีเสื้อชมพูค่ะ ดูใบนะคะ ใบสวยใบงามค่ะ เม็ดสีนะคะ เพื่อนเม็ดสีนี่นะคะ เขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะกระถางนี้แน่นมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเราไปบำรุงนะคะ ให้เขางามข้ามคืนกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมวิธีทำและทำมาพร้อมกันเลยจ้า และสำหรับเคล็ดลับนี้นะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ ที่ผสมวิตามิน B รวมนะคะ เพื่อนเพื่อนหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนนุ้ยจะใช้ในปริมาณขวดเล็กนะคะ เพื่อนสามารถเพิ่มลดปริมาณลงได้เลยค่ะ เพื่อนอาจจะใช้เป็นขวดใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าขวดแบบนุ้ยก็ได้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวของวิตามิน B นี้นะคะ ที่นุ้ยจะใช้นะบำรุงบอนสีให้งามข้ามคืนนะคะ เพราะว่าในตัววิตามิน B นี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีความแข็งแรงค่ะ เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงรากนะคะทำให้ต้นบอนสีเนี่ยให้มีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ และตัวช่วยของนุ้ยนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นุ้ยจะเพิ่มเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เป็นยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าในตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะช่วยเสริมนะคะเพื่อนเสริมให้ ต้นบอนสีของเรานะคะ งามข้ามคืนนะคะ มีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเรามาดูอัตราในการผสมกันเลยนะคะเริ่มจากนี้นะคะเพื่อนก็ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำนะคะเพื่อนน้ำสะอาดนะคะ ประมาณ 5 ลิตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นุ้ยก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ นุ้ยจะใช้อยู่ที่ปริมาณ 1 ฝานะคะเพื่อน ใส่ลงไปเลยนะคะ 1 ฝาจ้า เสร็จแล้วนะคะ ตัววิตามิน B นะคะ นุ้ยก็จะใช้นะคะ ปริมาณ 1 ขวดเล็กนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เพื่อนเรามาบำรุงบอนสีนะคะ ให้เขางามข้ามคืนนะคะ เพื่อนด้วยสูตรนี้เลยค่ะ และสูตรนี้นะคะเพื่อนง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ใช้2อย่างนี้นะคะเพื่อน นี่วิตามิน B นะคะเพื่อนน้ำดื่มวิตามิน B นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ2อย่างนี้นะคะเพื่อนก็ช่วยทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยงามข้ามคืนค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเราไปรดให้กับต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะอ้อแล้วนุ้ยลืมบอกไปนะคะ สามารถใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนเราไปรดกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนรดไปเลยนะคะรดไปให้ชุ่มๆเลยค่ะบำรุงให้กับต้นบอนสีนะคะ นุ้ยจะบำรุงแบบนี้นะ อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ รดในช่วงเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าในช่วงเย็นก็ได้เลยจ้า บอนสีของเรานะคะ จะงามข้ามคืนนะคะเพื่อนแล้วก็ยังทำให้ใบสวยใบงามนะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้เลยจ้า มาดูกระถางนี้นะคะ ผีเสื้อชมพูค่ะ รดไปเลยจ้า รดให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนสีสันสดใสนะ ใบใหญ่ใบงามค่ะ รดไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆไปเลย แต่ละแม่กุสุมานะคะ นุ้ยก็จะรดนะคะ รดให้ชุ่มๆไปเลยจ้า มาที่ว่านนะคะเสน่ห์จันโกเมนค่ะ อย่างเสน่ห์จันโกเมนนี้นะคะนุ้ยก็ใช้บำรุงค่ะ ด้วยสูตรนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะบำรุงอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันโกเมนนะคะเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนบำรุงอาทิตย์ละ2ครั้งเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนสูตรนี้นะคะไม่ยากนะคะเพื่อนไม่ต้องหมักนะใช้ได้ทันทีเลยค่ะบำรุงบอนสีของเรานะคะให้งามข้ามคืนไปเลยค่ะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนก็ค่อยๆบำรุงนะคะบำรุงไปนะใบเขาก็จะได้สวยงามอย่างที่นุ้ยบำรุงแบบนี้เลยนะคะเอาละค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ